สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำข้าวมันไก่แบบรวดเร็วนะคะ โดยเราจะไม่ผัดข้าวค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะมีน้ำนะคะ แล้วก็ เราก็จะใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็รากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาต้มเขานะคะ จนกว่าเขาจะเดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ ไก่ก็แล้วแต่เลือกเลยนะคะ ว่าจะ เอ่อ ใช้ส่วนไหนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็แง้มฝาเอาไว้อย่างนี้นะคะ หรือว่าจะเปิดฝาต้มก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราปิดฝาสนิทนะคะ เอ่อ หนังไก่เขาจะแตกค่ะ พอต้มไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ เขาก็จะมีไขมันไก่ลอยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักไขมันไก่ออกค่ะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้มไก่มาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จะเห็นนะคะว่าสัญญาณที่ไก่สุกนะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตักไก่ออกค่ะ เอาแต่ไก่อะค่ะ ไก่นี่เราต้มมา ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราตักไก่ออกให้หมดเลยนะคะ นี่ก็คือน้ำที่เราต้มไก่นะคะ เราก็จะเอามาเทใส่ลงไปในข้าวค่ะ ข้าวที่ใช้หุงนะคะ จะเป็นข้าวหอมมะลิเก่านะคะ ต้องเป็นข้าวหอมมะลิเก่านะคะ จากนั้นนะคะเราก็คน ให้ข้าวกับน้ำซุปเขาเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็เอาข้าวไปหุงได้เลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะนำฟักนะคะใส่เลยค่ะ ฟักก็หั่นเป็นชิ้นที่เราจะทานนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็ต้มสักสิบนาทีค่ะ นี่ก็คือส่วนผสมของน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเรานะคะ ก็จะมีเต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทราย กระเทียมสับ พริกแดงจินดา ขิงแก่ น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ของเหลวเราจะรวมไว้ในนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นทั้งหมดเนี่ยนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้มฟักมาครบเวลาแล้วนะคะ สิบนาทีค่ะ เราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับข้าวมันไก่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ